โอ๊ยโอ๊ยเอาเอา แย่งกินนมแล้วเอาเอาตายตาย เอาตาย ตัวเงิน นอนลงแม่แย่งกินตาย ยุบเอ๊ะ ตี แล้วไอ้ ตี
บอกให้มันนั่งลง
นั่ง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  นั่ง น่ารัก แย่งกันกินมันว่ามันอยู่ น่ารัก ดูดิมันอยากมาหาลูกมันไอลีโอ มันหวงสำหรับนั่นลั่นน่ะ ไอลีโอมันอยากมาหาลูกมันเลยนะ อยากล้างไม่ได้
นั่งลง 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 นั่งลง
โอ๊ย
ถอด
นอน
นั่งลง
ไอตัวดำมันออกยังไงเหรอตั้งแต่มัน
นั่งลง นั่งลง
สูง
นั่งลง
ตัว ตัวดำ
ตัวดำ
นั่งลง นั่นแหละ
ตัวดำออกที่สอง
นอน
ไอ้ตัวนี้ออกก่อนเปลี่ยนแล้วตัวผู้ ตัวนั้นตัวนี้ตัวนี้ออกก่อนเลย ตัวนี้ที่สอง
ไอตัวนี้น่ารักนะ
เออที่
ทำไมหนูจับได้ทีนะลั่นถ่ายรูปมันก็ ห้องห้องห้อง มานี่หน่อย โอ๊ย มากันหน่อย เออ อืม
เอามาอธิบาย
ยายด่า
ยายด่า
มันไม่
ลูกแล้วกับยายลุง
มันไม่คุ้นคนนะอันนี้ตัวผู้หรือตัวเมีย
ตัวผู้บอกตัวผู้
มันเหมือนตัวเมีย ตัวผู้กี่ตัวคะเนี่ย
ตัวเดียว
ไม่ใช่ว่าไอตัวสีขาวหรือเปล่า ตรงนั้นเหรอ
ตัวไหน
อันนี้น่าจะตัวเมียแล้วก็ไอตัวดำอันนี้ตัว
ตัวดำตัวเมีย
อันนี้น่าจะตัวเมียไอตัวนั้นน่าจะตัวผู้
อืม
โอ๊ยตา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 ยน้องบ่ชอบ
ไอ้นี่โอวันนี้
อ้าวเอ้ย ฮึบ อ้าวฮึบ
ลูกบักลีโอ
อืม
อ้าว <laughs> มองตาเหลือกเหมือนลีโอด้วย อ้าวชึบ
มันมันกินออกไปเลยเนี่ยมัน
อ่ะอ่ะเอาละอึ๊บอึ๊บ รถ
พี่บายพรุ่งนี้ได้ไปโรงเรียนไหม
ไปค่ะ แต่ยังไม่รู้ว่าครูจะปิดหรือเปิดยังไง
บ่ปิดดอกเดี๋ยวก็ได้ไปอยู่
เดี๋ยวครูก็จะบอกวันพรุ่งนี้แหละค่ะ ถ้าไปโรงเรียน
โควิดมันอันนี้แล้ว
มึงบุริโออยู่พุ่น โอ้ย
โอลิโอลิเอ
โอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวมา มา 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 มา
มาค่ะมาค่ะมา
เข้ามานมสดเข้ามา
ลิโอลิโอ
เดี๋ยวมานี่มา มา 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 ตุ๊กตาไปปิดประตูก่อน
น้องหวานปิดประตูให้ก่อนลูก
มาเร็วมา มา
มาลิโอลิโอมาเร็ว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 
ไปดูลูก หยุด
หนีสวด
เอามันเข้าคอกเลยเหรอคะหรือว่าให้มันยืนอยู่เฉยๆ
เออมันยืนอยู่นั่นก็ได้
เอา เอาดมกินพอน
ยาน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 
ญาติมาญาติหมาหน่อย
อยากหาหน่อยอ่ะตัวนี้
นั่งลงนั่งลง
วางลงลูก
ออกไม่ได้ดอก
อยากอยากอยาก
ญาติหมาหน่อย
ให้ลองดูหยิบได้ไหมตอนที่มันยังอยู่
ได้
เดี๋ยวมานี่มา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 นี่ เดี๋ยวมานี่ มานี่
ลิโอ
มันจะออกยัง <laughs> เดี๋ยวมานี่มามา
เยอะ
มามา
เยอะ เยอะ
มันดมดากเมียมันอีก มึงหางจุกดากไปแล้วบักลิโอ
เออ
มานี่โอ้ ลิโอ
โอ้มานี่มาเร็ว
มานี่มานี่มานี่ ลิโอมานี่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  นั่งลง
นี่ตัวนี้ตัวผู้ตัวนี้ตัวผู้
เออ
ลิโอหาออกแล้ว
คนมันฟูมากเลย
อาบน้ำให้หมู่บ้าน
โอ้ยตัวนี้อะ
ไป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  ไปไป
ตัวนี้ด้วย